สวัสดีค่ะน้องๆ เรามาดูข้อแบบนี้กันนะคะ ข้อแบบนี้เนี่ยถ้าน้องๆเจอ choice ที่เป็นคำเหมือนๆกันนี่นะ มีคำว่า safe ใช่ไหมคะ แปลว่าปลอดภัยนะคะ แต่ใน choice เนี่ยมีคำว่า more แล้วก็มีคำว่า most ด้วยนะคะ more เนี่ยแปลว่ามากกว่า ส่วน most เนี่ยเป็นมากที่สุดนะคะ ทีนี้ข้อแบบนี้เนี่ยก็จะคล้ายๆ word family แต่ว่ามันจะมีเรื่องที่เป็นการ compare นะคะ ก็คือเป็นการเปรียบเทียบเข้ามาเกี่ยวข้องด้วยนะคะ ซึ่งอย่างข้อนี้เนี่ยถ้าน้องๆเจอ more กับ most แบบนี้นะคะ ให้น้องๆหาคำที่เป็นขั้นในการเปรียบเทียบเนี่ยมันจะมีอยู่ 3 ขั้น ก็คือ as than แล้วก็ the นะคะ as เนี่ยถ้ามีคำว่า as as นะคะ อยู่รอบๆช่องว่างเนี่ยจะเป็นการเปรียบเทียบขั้นเท่ากันค่ะ แต่ถ้ามีคำว่า than than นะคะ than แปลว่ากว่าเนี่ยนะคะ ก็จะเป็นขั้นกว่าใช้ more than นะคะ ส่วนถ้ามี the อยู่ติดหน้าช่องว่างเลยคำว่า the นะคะ ก็จะใช้ในการเปรียบเทียบขั้นสูงสุดได้นะคะ และที่สำคัญนอกจากใช้ในการเปรียบเทียบขั้นสูงสุดแล้วคำว่า the ยังสามารถนำหน้าคำนามได้ด้วยนะคะ ดังนั้นข้างหน้าช่องว่างอย่างข้อนี้นะคะน้องๆเจอคำว่า the latest the latest แปลว่าล่าสุดที่ผ่านมาเนี่ยแล้วนะคะ แบบว่ารุ่นล่าสุดแล้ว ล่าสุดที่สุดแล้วอย่างเงี้ย the เนี่ย latest แล้วก็ต้องตามด้วยคำนามนะคะ ดังนั้นข้างหลังเนี่ยถ้าข้อที่เป็นคำนามก็คือใช้คำว่า safety นะคะ ก็คือเป็นเทคโนโลยีนะคะที่เกี่ยวกับความปลอดภัยล่าสุดนะคะ ดังนั้นในโจทย์นะคะเขาพูดว่า our line of passenger cars นะคะก็คือ สินค้าของเรา line เนี่ยก็น่าจะเป็นแบบเป็นเกี่ยวกับการผลิตสินค้านะคะ เขาบอกว่าสินค้าที่เป็นรถยนต์โดยสารของเราเนี่ยรุ่นที่มี เขา include แปลว่าเขารวมไปถึงนะคะ ก็คือมีด้วย มีอะไรให้ด้วยก็คือมีเทคโนโลยีความปลอดภัยล่าสุดให้ด้วยนะคะ เพื่อที่จะ protect ก็คือปกป้อง vehicle ก็คือยานพาหนะ อันนี้ออกสอบนะคะ แล้วก็ผู้โดยสารของเขาด้วย their passengers นะคะ ข้อนี้ใช้ the latest safety ค่ะ แต่ถ้ามี the อยู่ติดหน้าช่องว่างเลยนะ ต้องใช้ the most ก็สามารถเป็นไปได้นะคะ ก็แปลว่ามีความปลอดภัยสูงสุดแบบนี้ก็สามารถใช้ได้เช่นกันค่ะ